ดวง random นะคะ ไปดูกันว่าใครคือรักครั้งสุดท้ายของคุณ ใครคือรักแท้ของคุณ กดติดตามเพื่อเป็นค่าครูด้วยนะคะ ตัวของคุณตอนนี้คุณรู้ รู้ถึงคุณค่าของตัวเองค่อนข้างมากด้วยหนึ่งเหรียญนี้นะคะ คุณมองว่าตัวของคุณเองอะเป็นสิ่งที่มีค่า แล้วก็ ค่อนข้างที่จะหวงความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาในระดับเยอะแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะที่คุณมีความรักแล้วจะต้องจบหรืออะไรไม่ดีอ่ะ เพราะว่าคุณไปเจอความรักที่มันแอบแฝง ความรักจากคนที่ไม่ดี เข้ามาไม่ได้คาดหวังเป็นความรัก แต่บางครั้งเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณก็แล้วแต่ มันผิดไปในเรื่องราวที่คุณเคยร้องขอหรือคุณตั้งใจไว้ว่าความรักที่คุณอยากได้ก็คือการ manifest ให้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาเท่านั้น แต่สิ่งที่เข้ามามันมักตรงกันข้ามเสมอ เลยทำให้คุณมองว่า มันอาจจะเกิดขึ้นจากผลอะไรต่างๆที่เราไม่ได้รู้ แต่ทีเนี้ย จะปิดช่องนั้นแล้วไง ก็คือ ถ้าใครเข้ามาคุณจะสแกน ไม่ปลอดภัย คุณจะไม่ให้เข้ามาได้เลย คืออะไร ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น ระมัดระวังใจตัวเองมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกตัวเองอะไหลไป ในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องไหล นั่นก็คือหมายความว่า อะไรก็แล้วแต่คุณจะใช้ด้วยหลักของเหตุและผล ถ้ามันไม่ใช่ก็จบไปเลย ก็คือพูดคุยในลักษณะแบบเพื่อนแบบคนคุยอย่างเงี้ย คนคุยแบบแค่เรื่องงานแค่นั้น ไม่ใช่เป็นแบบคุยแบบในเชิงที่จะต้องสานสัมพันธ์ แล้วการเข้ามาในแต่ละคนเนี่ย คุณจะมีการสแกนความรู้สึกของตัวเอง หรือมีการคัดกรอง ประมาณว่า อันนี้ไม่ปลอดภัย เริ่มรับรู้แล้ว ก็จะปิดความรู้สึกตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คุณน่าจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ อาจจะเป็นได้ทุกธาตุ ไปดูเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นเนี่ย คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณอะคู่แท้คนสุดท้ายอะ เขาเป็น The Hermit นะ ไพ่ The Hermit ก็คือคนที่มีความนิ่ง ความเฉย ความสุขุม ความอยู่กับตัวเอง อาจจะเป็นคนที่ เป็นครูบาอาจารย์หรือทำงานในสิ่งที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความคิดเยอะ เขาเคยประสบในเรื่องราวของเหตุของความผิดหวังความเสียใจขั้นรุนแรงด้วยไพ่ The Tower แต่เขาก็กลับขึ้นมายืนได้ใหม่ทุกครั้งเลยในสิ่งที่เขาพบเจอด้วยตัวของเขาเอง เขา เป็นคนที่ฮีลตัวเองได้ค่อนข้างดี นั่นบ่งบอกได้ว่า ชีวิตของเขาอ่ะไม่จำเป็นหรอกที่จะต้อง รอให้ใครมาให้ความรัก หรือรอให้ใครจะต้องมาเยียวยาดูแล